ปรามยาบ้ายาเสพติดกันบ้างนะครับหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากครับปะทะกับกลุ่มขบวนการลำเลียงยาเสพติดนะครับสามารถยึดยาบ้าได้1 ล้านเม็ดบริเวณชายแดนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ โดยเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาบริเวณบ้านผาแตกหมู่ 10 ตำบลเวียงพางคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย กองกำลังผาเมืองโดยหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก จัดกำลังจากกองร้อยทหารม้าที่ 2 หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากทำการลาดตระเวนเพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติด ซึ่งขณะปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะครับก็ตรวจพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยประมาณ 2-3 คนนะครับนั่งอยู่แถวแนวชายป่า ดูแล้วมี ลักษณะพฤติกรรมต้องสงสัยนะครับเจ้าหน้าที่เลยแสดงตัวเข้าไปทำการตรวจค้นแต่ปรากฏว่าพอเห็นเจ้าหน้าที่ครับกลุ่มบุคคลดังกล่าวนั้นก็ได้ทำการขัดขืนด้วยการใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดเนี่ยนะครับยิงเข้าใส่ฝ่ายเจ้าหน้าที่จึงเกิดการปะทะกันประมาณ5 นาที ตามเสียงที่คุณผู้ชมได้ฟังไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะ แต่ว่าฝ่ายไทยครับปลอดภัยและก็เนื่องจากเป็นห่วงเวลากลางคืนนะครับเลยทำให้ไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ได้จึงได้จัดกำลังเพิ่มเติมปฏิบัติการเข้าไปควบคุมพื้นที่เกิดเหตุเอาไว้จนกระทั่งรุ่งเช้าวันนี้ครับก็จัดกำลังเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุจึงพบเป้กระสอบดัดแปลงจำนวน5เป้นะครับข้างในเนี่ยบรรจุยาบ้าถึง1 ล้านเม็ด ปลอกกระสุนปืนลูกซองของกลุ่มขบวนการนะครับ1ปลอกตกอยู่ในจุดใกล้เคียงด้วย จากนั้นก็ได้นำของกลางเนี่ยส่งให้สถานีตำรวจภูธรแม่สายดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ